ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับ Skibidi FNAF Toilet สามสิบเจ็ด full episode ก็ได้ปล่อยมาให้เรารับชมกันแล้วนะครับ เราไปรับชมกันเลย
แกไม่รอดหรอกแกมีชีวิต โอ้ย
ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ทุกคน ผมมีดราม่าว่ะ ยาวไหม อีกแล้ว <laughs> พูดอีกแล้ว คือผมมีดราม่า เนี่ย คือ ผมเคยดูช่องเขานะ คุณนูบใช่ไหม เขาอยู่ประเทศไทยนะครับ คือเขา reaction มาก็น้อยอยู่นะครับสำหรับ เอ่อซีรีส์ของของพี่คนนั้นนะครับ แต่ว่าผม reaction มาหลายพีแต่ไม่มีตัวผมเลยสักนิด เออ คงเป็นเพราะว่าตัวผมวาดยากหรือเปล่า เอาเป็นตัว speaker ตัวเก่าก็ได้นะครับ เอาเป็นตัว speaker ตัวนั้น ก็ได้นะครับ ที่พี่เคยส่ง fan art มา แล้วพี่ก็เอามาใส่ใน อี พี หน้านะครับ หวังว่าใน อี พี ที่ สามสิบแปด เนี่ยจะมีตัวผมนะครับ ขอร้องอะครับ ไม่งั้นผมเลิก reaction เนี่ยนะครับ นะ ขอร้องอะผม reaction มาหลาย อี พี แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเคยใส่ตัวผมแล้วเนี่ย ก็ทิ้งลิงก์ อี พี ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับชมนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย อี พี หน้าช่วยใส่มาหน่อยนะ <laughs> นะ ขอร้อง บ๊ายบายครับ
พอเจ้าอาวาสตายแล้วเราก็ตายแล้วเหมือนกันตีห้าไม่ให้
ครับ
ที่เคย